สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเอมมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างสว่างใสแบบเป็น Starter Kit มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันด้วยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนั้นที่เอมพูดถึงนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จาก SOMEBYMI นั่นเองนะที่เอ็มเคยรีวิวตัวเซรั่มกับ Sleeping Mask ของเขาไปนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น Starter Kit ค่ะที่สามารถให้เราใช้ได้ถึง สามสิบ วันค่ะสามสิบ วันเป็นระยะเวลาที่แบบเราจะค่อยๆ หน้าใสหน้าใสหน้าใสขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันคือสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ภายในเซตนี้เพียงเซตเดียวเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งเซตนะคะมีอะไรบ้างนะคะเอ็มขอแบบเออดึงออกมาให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะหน้าตาภายในของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเจลครีมนะคะ ตัวที่ สอง จะเป็น brightening toner นะคะ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นเอ่อ blemish care serum ตัวนี้เอ็มเคยรีวิวเซตใหญ่ของเขาไป แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นเอ่อตัว sleeping mask อันนี้เอ็มก็เคยคู่นี้เอ็มเคยรีวิวเซตใหญ่ของเขาไปหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ที่เอ็มเคยรีวิวไปนะ ใครยังไม่เคยได้รับชมนะคะ สามารถคลิกตัว ไอ ตรงนี้ได้ค่ะ เอ็มจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เผื่อไปแบบไปดูกันในเบื้องต้นนะคะ เอ็มต้องบอกก่อนเลยว่าเอ็มอะเป็นคนที่มีผิวสองสี เป็นคนผิวผสมเอ่อมีลักษณะสีผิวเป็นเฉดในโทนแบบสองสีแบบคนเอเชียทั่วไปอะแต่ว่าสิ่งที่เอ็มจะมีเลยก็คือรูขุมขนที่หน้าแก้มค่อนข้างกว้าง แล้วก็เวลาที่เอ็มเอ่อไม่ได้ทา whitening อย่างต่อเนื่อง มักจะมีอาการหมองคล้ำของใบหน้าค่ะ คือบางทีแบบมันคล้ำจนเห็นได้ชัดเลยนะ แบบเหมือนราหูอมเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คือด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบมีผิวสองสีแบบเนี้ยอาการที่แบบโดนแดดแล้วคล้ำมันจะค่อนข้างง่ายกว่าคนที่เขาขาวๆปกติอยู่แล้วค่ะ ซึ่งเอ็มอะได้ลองตัวเอ่อ SOMEBYMI มานะคะ หลังจากที่แบบว่าทางแบรนด์อะบอกเลยว่าเขาส่งตัวเนี้ยมาให้ ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เท่ากับว่าพอใช้หมดไปหลังจากที่แบรนด์ส่งมาคือเอ็มไปหาซื้อดันด้นหาซื้อมาอีกค่ะ ก็เลยใช้ต่อเนื่องมา ใครๆหลายคนอะชอบถามว่าพี่เอ็มมีเคล็ดลับอะไรให้หน้าใสนะอยากจะบอกเลยว่าเนี่ยของยูจาของ SOMEBYMI ตัวเนี้ยเป็นเซ็ตกู้ผิวช่วยให้พี่เอ็มผิวหน้าใสได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Care Serum ของเขาหรือว่าตัว Sleeping Mask หรือแม้กระทั่งเซตใหม่ที่เป็น Starter Kit ตัวนี้นะคะ ก็จะมีแบบ item ที่เพิ่มมา สอง อย่างก็คือจะมีตัวเจลครีมกับโทนเนอร์นะคะ ซึ่งในกลุ่มตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่ช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างสว่างใสขึ้นนะคะ ผิวมันจะค่อยๆดีขึ้นไม่ได้แบบดีวาบในบัดดลอะไรเงี้ย มันจะค่อยๆผลัดเซลล์ผิวไปเรื่อยๆจนผิวหน้าของเรากลับฟื้นคืนความกระจ่างใสให้แก่ผิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเอมอะเคยลองใช้แล้วก็ลองหยุดใช้ในตัวเซตแรกตัวนี้ไปค่ะ ปรากฏว่าผิวมันก็ไม่ได้กลับมาหมองคล้ำนะ คือเราใช้เอ่อตัว เอ่อ brightening ตัวนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็ในระหว่างวันอะตอนกลางวันเราก็จะทากันดงกันแดดอะไรเพื่อป้องกันผิวของเราอีกชั้นหนึ่งค่ะแต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่เอ็มไม่ได้ใช้ตัว SOMEBYMI เนาะไม่ว่าจะแบบทา whitening ตัวอื่นแค่ไหนนะแต่ว่าถ้าทากันแดดมันก็ยังหมองคล้ำอยู่ดีแต่สำหรับตัว SOME BY MI เซตเนี้ยตัวยูจา niacin เนี่ยคือแม้ว่าจะทากันแดดไม่ทั่วถึงก็จริงแต่ผิวอะจะไม่กลับมาหมองคล้ำอีกอันนี้คือแบบเอ็มจึ้งมากตะลึงพึงเพลิดแบบจนแบบเออทางแบรนด์ส่ง Starter Kit ตัวนี้มาให้รีวิวปุ๊บเอ็มก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะมาแนะนำบอกกล่าวน้องๆกันเพราะบางคนอ่ะแบบไม่ได้มีปัจจัยเยอะพอที่จะซื้อเซตใหญ่ใช่ไหมลองเซตนี้ก่อนก็ได้คือเซตนี้สามสิบวันเลยที่สำคัญคือตัว Starter Kit ตัวนี้มี item เพิ่มมาอีกสอง item ซึ่งแน่นอนว่าครอบคลุมเรื่องการทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างสว่างใสภายในสามสิบวันแน่ๆนะซึ่งการใช้งานอ่ะเราเริ่มต้นหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนู่นนี่นั่นใช่ไหมตัวแรกที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นในกลุ่มของโทนเนอร์โทนเนอร์ตัวนี้ค่ะเขามี brightening แล้วก็มี niacin ด้วยนะคะซึ่งเขาจะไม่มีพวก fragrance พวกน้ำหอมอะไรเงี้ยแล้วก็กลิ่นที่เราได้รับจากตัวโทนเนอร์เนี้ยจะเป็นกลิ่นสกัดสดๆจากยูจาเลยก็เป็นน้ำมันสกัดจากยูจานั่นเองค่ะยูจาเขาจะเป็นเหมือนแบบผลส้มที่แบบมีวิตามินซีค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะช่วยเรื่องการที่แบบว่าลดรอยหมองคล้ำคืนความกระจ่างใสอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวโทนเนอร์ตัวนี้หลังจากล้างหน้าเสร็จเขาจะแบบทำให้หน้าของเรา refresh ขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ช่วยเหมือนแบบเติมเต็มความรู้สึกเพราะว่าเขาจะมีเหมือนแบบมอยเจอไรเซอร์นิดๆด้วยอย่างเงี้ยในในตัวของโทนเนอร์นะคะ หลังจากที่โทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะตัวต่อมาของเราก็จะเป็นตัวเซรั่มค่ะเซรั่มตัวนี้นะคะเขาก็จะนี่แหละคล้ายๆกับตัวใหญ่ตัวนี้เลยแต่ว่าเขาจะมาในรูปแบบเล็กๆนะคะแล้วก็ลักษณะของเขาก็จะเป็นมาในหัวแบบ dropper ซึ่งทำให้เราสามารถแบบบีบผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็หยดลงไปบนห้าจุดบนผิวหน้าของเราได้นะคะหลังจากนั้นก็เกลี่ยๆวนไปซึ่งตัวยูจาตัวที่เป็นเซรั่มตัวนี้ค่ะเขาก็จะช่วยเรื่องแบบว่าพวกรอยด่างดำต่างๆนะแล้วก็ความหมองคล้ำต่างๆฝ้าแดดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเขาก็จะทำงานร่วมกับโทนเนอร์เพื่อคืนผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ลดรอยดำรอยหมองคล้ำต่างๆพวกนั้นนะให้จางลงไวขึ้นนะคะถัดมาเซรั่มเสร็จแล้วเราก็จะมาต่อกันที่ยูจาเจลครีมนั่นเองนะคะตัวยูจาเจลครีมนี้เขาจะมาในรูปแบบของหลอดบีบค่ะทุกคนในตัว Starter Kit ตัวนี้แต่เอ็มยังไม่เคยเห็นหลอดใหญ่นะว่าจะแบบเป็นรูปลักษณ์หน้าตาไงแต่ว่าตัว Starter Kit ตัวนี้เขาจะมาในรูปแบบหลอดบีบซึ่งทำให้เรานะบีบครีมออกมาในปริมาณที่พอดีนะคะแล้วก็ตัวนี้เขาจะช่วยร่วมกันกับตัวโทนเนอร์ตัวเซรั่มก็คือช่วยลดเลือนรอยหมองคล้ำต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ช่วย refresh ผิวนะคะเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวที่สำคัญคือเน้นในเรื่องการลดเลือนรอยหมองคล้ำแล้วก็คืนความกระจ่างใสให้กับผิวเช่นเดียวกับตัวโทนเนอร์แล้วก็ตัวเซรั่มค่ะตัวสุดท้ายค่ะหลังจากที่บำรุงกันมาเต็มที่เลยทั้งวี่ทั้งวันนะคะหลังจากล้างหน้าเสร็จใช้โทนเนอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาต่อกันที่ตัว sleeping mask ตัว sleeping mask ตัวนี้เอ็มชอบมากๆเอ็มบอกเลยนะคะตัว sleeping mask ไอตัวกระปุกใหญ่อะเอ็มใช้จนแบบหมดแบบนี้แล้วอะคือถึงพื้นกระปุกด้านล่างแล้วเอ็มต้องไปหาซื้อใหม่แล้วนะคะตัวนี้นะ ตัวเนี้ยเขาจะเน้นช่วยให้ผิวของเราอะฟื้นคืนความกระจ่างใสได้ไวขึ้น เพราะว่าเขาจะทำงานได้ดีในเวลาที่เราพักผ่อนนอนหลับนั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะมาในตัว Starter Kit นี้เขาจะมาในรูปแบบหลอดเนาะ แต่ถ้าเอ็มใช้อยู่เอ็มจะใช้เป็นตัวใหญ่ตัวนี้เลย คือแบบทาทีเดียวคือแบบรู้สึกดีกับผิวมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมๆของน้ำมันยูจา มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เราแบบหลับสบายตลอดทั้งคืนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีในส่วนของ Skin Revitalization นะคะ แล้วก็จะมี Brightening นะคะ ก็คือเป็น two in one นะคะ ในแบบว่า step เดียวก็คือตัว Sleeping Mask เนี่ยเป็นตัวเด็ดของเขาเลย ใครที่แบบว่าใช้ตัวยูจาแล้วไม่ได้ใช้ Sleeping Mask ถือว่าแบบกระจ่างใสไม่สุดอะทุกคนเข้าใจมา คือถ้าใช้เซตของ yujaniacin จาก SOMEBYMI นะต้องใช้ตัว Sleeping Mask ของเขาด้วยค่ะ ถือว่าจะได้รับการบำรุงแล้วก็ทำให้หน้ากลับมากระจ่างใสได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ ตัว Sleeping Mask ตัวนี้ค่ะ นอกจากที่แบบเขาจะแบบว่าทำให้แบบผิวของเราอ่ะมีความกระจ่างใสลดเลือนรอยหมองคล้ำฝ้าแดดจุดด่างดำต่างๆนะคะยังมีน้ำมันอโรมาที่สามารถทำให้เราอ่ะรู้สึกผ่อนคลายหลับสบายตลอดทั้งคืน แล้วการหลับสบายตลอดทั้งคืนก็จะทำให้ตัว Sleeping Mask ของ yujaniacin ตัวนี้นะคะทำงานได้ดียิ่งขึ้น ต่อต้านพวกแบบไอ้พวกรอยดำๆรอยหมองคล้ำต่างให้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาผิวหน้าของเราก็จะมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งหลายๆคนที่ชอบถามมาว่าพี่เอ็มมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสได้ทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้ คือแบบว่าหลายๆคนที่ติดตามพี่เอ็มมาจะชอบถามประเด็นนี้กันเป็นหลักเลยค่ะ พี่เอ็มก็จะบอกเลยว่าคู่หลักคู่แบบชูชื่น คู่ที่แบบว่าฟื้นคืนผิวหน้าให้กระจ่างใสทุกครั้งที่เวลาพี่เอ็มรู้สึกว่าหน้าหมองก็คือคู่นี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องเขาออกมาเป็นตัว Starter Kit ก็อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้กันด้วย เพราะว่าตัว yujaniacin จาก SOMEBYMI เป็น item สำหรับคนที่ต้องการฟื้นคืนความกระจ่างใส ลดรอยดำรอยหมองคล้ำต่างๆนะให้กับผิวหน้าได้ดีที่สุดค่ะ แล้วยิ่งเป็นตัวนี้ค่ะ คือเซตนี้สามารถใช้ได้เลย สามสิบ วัน แล้วคุณจะรู้สึกเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ yujaniacin จาก SOMEBYMI ค่ะ ช่วยให้ผิวของคุณน่ะกระจ่างใสได้ดีแบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เอ็มรีวิวไปทั้งหมดนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางการสั่งซื้อด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถไปหาซื้อได้เลย ถ้าชอบใจไงก็ไปหาซื้อหาตามได้ แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าหลังจากที่เอ็มลองมาด้วยตัวเองค่ะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันหน้ากล้องทุกๆวันนี้แหละ หน้าพี่เอ็มใสเพราะผลิตภัณฑ์ของยูจาจาก SOMEBYMI นี้เลยจ้ะก็อยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆแล้วก็บอกต่อคืนความน่าใสให้กับทุกคนกันด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจในคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel เอ็มให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอ็มจะมาทำคลิปรีวิวหรือ How to อะไรเด็ดๆทุกคนได้ชมกันนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอ็มกันด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย